312
312
312 312 ย่าขอให้ย่าทำตามสัจจวาจานะ ออกมาตัวไหนก็ขอให้ใช่นะย่าเด้อ เนี่ยลูกหลานก็จะทำตาม
312 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เพิ่นยกมือขึ้นเมื่อกี้ 3 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2
เขียวและขุนศรีจงรวมพลังกัน และเป็นเลขสัญจร ปู่ต้องไปได้ น้องเพชรต้องไปได้ ย่าต้องไปได้ สัญจรที่ภาคใต้
แดงจะเยอะนะแดง โอ้ยนอนเดี๋ยว
มือนี่กราบยังเป็นเลขอยู่เลย
ใส่เบิ่งแน่ โอ้เนี่ย
มือกราบยังเป็นเลขอยู่
ตัวไหนกราบอยู่ว่าย่าเบิ่งหลานสิทายย่า แม่แดง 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 แม่แดงลูก แม่แดงเด้อ
312 เด้อท่านผู้ชมเด้อ 312 ที่แรกเพิ่นยก 32 นะครับ แล้วเพิ่นมายก 312 312 หรือ 302 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ 312 32 หรือ 302 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เอานะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เอาจังรอชมต่อไปอีกเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ รอชมกันอีกคลิปหน้านะครับผม แต่ว่านี่เพิ่นล่ำ ย่าเพิ่นยกมือนะครับ 32 แล้วก็ยก 312 นะครับ ผู้เพิ่นมาในงานเพิ่นว่าอาจจะเป็น 302 ก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอาจังรอเบิ่งกันต่อนะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศก็ดึกนะครับ ดึกแล้วนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ที่พิธีบวงสรวงอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ จะพา FC นะครับ มาเบิ่งนะครับ คืนนี้นะครับ จะได้เลขปู่บ่นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้ว 550 นะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ จังรอเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ตัวเลขในกระดาษนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ที่ปู่เขียนใส่กระดาษ ให้ร่างทรงเพิ่นเขียนใส่กระดาษไว้คือ 550 นะครับ มา 50 นะครับ เดี๋ยวจังรอเบิ่งนำกันเนาะครับผม แม่ เอาท่านผู้ชมเนาะ เวลาที่รอคอย เอา ถ้าเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ งวดที่แล้ว 555 550 สาธุเด้อปู่เด้อ
ย่าก็ thank you ย่าก็ thank you
86390
Thank you
8953 บ่ท่านผู้ชม เดี๋ยวจังเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อันท้ายแล้วจ้า
ครับ ขอโทษเด้อคุณแม่เด้อ
ถ่ายเลย ถ่ายเลย
ครับผม เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวจังเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วท่านผู้ชม บรรยากาศ ฝนตกนะครับผม ฝนตก ฝนตกท่านผู้ชม เบิ่งตัวเลขนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็นบ่
ลูกหลานต้องหมั่นฝึกฝนจิตใจตัวเอง ไม่กลัว ลูกหลาน
เห็นบ่แม่
เห็นอยู่ จะไปแล้วนะลูกนะ เพราะว่าจริงๆ
โอ้
พระพิรุณ
แฟลชแม่แจ้งพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ย
ประมาณ
บ่เห็นเลย บ่เห็น
บ่เห็น
คือ 3 ถูก แต่ปู่ห้ามไว้ ตอนนี้เดี๋ยวพระพิรุณมา
ปู่มาให้ท่านผู้ชมเรา แม่ ไอ้นี่ที่เป็นเขียนว่าปู่ภุชงค์บ่ครับ
ปู่ภุชงค์
ปู่ภุชงค์บ่แม่
แม่น
เอาเลขปู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาแม่ เออ แม่ส่งไป
ลูกหลานสาย
บ่เห็นท่านผู้ชม
ฤาษีขอให้บำเพ็ญเพียร
86390 8953
เจ้าบำเพ็ญเพียร เลิกได้ละได้ ขอให้ละสุรา
เห็นบ่ท่านผู้ชม เห็นบ่
ผมยาวอยู่ก็จริง
โอ้ย ถ่ายอันก็บ่
งวดที่แล้ว 550 50 ตรงๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ
บ่เห็นเลย
ไฟส่อง
ส่องเร็ว เดี๋ยวส่องให้
เอานี่
โอ้ นั่นบ่เห็นเลย
ปู่ไปแล้ว ปู่ไปแล้ว
สาธุเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ให้โชคให้หมานท่านผู้ชม
น้องเพชร
ไปแล้ว
เออ
น้ำเย็น
น้ำเย็น
โอ้ ฝน
น้ำเย็น
ฝนตกท่านผู้ชม
น้ำเย็น
น้ำเย็น น้ำเย็น
แม่มาทางพี้ได้เด้อแม่เด้อ จังมาเบิ่งชัดๆ ท่านผู้ชม
สนทนาธรรมไหมเนี่ยน้องเพชร
คนกำลังมาสนทนาธรรมไหมนี่
ไม่ คุยแป๊บนึง
แม่ ท่านผู้ชม ใช่แม่
ได้บ่ โอ้ ต้องเฮ็ดให้ได้เด้อ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เขาจะกินเหล้า ฉันไม่กิน
นี่ครับ
เขาจะกิน ฉันไม่กิน
เอาเดี๋ยวไฟอย่าฟ้าวส่องมันเด้อแม่เด้อ มันแม่ ไอ้โคมไฟอย่าฟ้าวส่องมาแม่
ผมยาว
เอาชัดบ่ คือบ่ชัดล่ะ
ส่งให้ดอก สิส่งให้ดอก
เออ จับนะครับผม เออ
ไปเอามัน
นะครับ
เอามาอย่าเพิ่ง
86390 8953 เอาสาธุท่านผู้ชม
เขาก็บอกว่าคนแก่มาเยอะ แล้วก็มีเก้า
มีเก้า
มีเก้า นี่เขาบอกนะ นี่เขาบอกนะ คนที่จองจำบอกนี่เราก็ไปเสี่ยงไว้ เพราะว่าคนที่จองจำ
มาจับพี่นะครับผม
คนที่ผูกคอตายไม่เหมือนกัน
เห็นน้ำเพิ่นบ่
คนที่จองจำเขาอยู่
เอาลบพี่นะ
มาแต่ก่อน เขาก็บอกตัวนี้ แล้วปู่ภุชงค์
เออ เอาหันมานี่ เออ โอเค เอาท่านผู้ชม แคปเอาชัดๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ 86390 8953 นะครับ งวดที่แล้ว 550 นะครับ เข้า 50 ตรงๆ นะครับผม สาธุ
ให้ทุกคนนะ ให้ทุกคนนะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย
ครับ
เพราะว่าปู่บอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย คนที่ว่าเขาผูกคอตายน่ะ เขาผูกคอตายมา 60-70 ปีแล้ว เขาผูกคอตายอยู่นี่น่ะ แต่ไม่ถึง 100 ปี เขาอยู่ตรงนั้น
น้องเพชร น้องเพชรรู้ชื่อเขาไหม
แต่ว่าแม่รู้อยู่ แล้วค่อยนี่ เขาอยู่ มันจะมีอยู่ตรงนู้น แล้วก็มีอยู่ตรงนู้น เป็นเมืองพญานาค แต่ฝั่งนู้นเป็นเมืองที่เป็นพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์จะอยู่ตรงนู้น ที่เป็นเกี่ยวกับดาบหรือไหจะอยู่ตรงนู้น พระมหากษัตริย์ แต่ถ้าเป็นนาคจะอยู่ตรงนี้ น้ำไหลอยู่ตั้งแต่นี่ไปถึงตรงที่เขาผูกคอตาย ทีนี้ยายแหวนก็ต้องเข้าใจว่ายายแหวนจะขอแบบไหน ถ้าทางนี้คือฝั่งของมีแม่น้ำฝั่งโน้นคือฝั่งที่เป็นของกษัตริย์ ถ้าฝั่งของกษัตริย์ก็จะเป็นไหเป็นอะไรสารพัดแต่แม่บอกเขาแล้วว่าสัญญาว่าจะไม่ให้เอาขึ้นมา คือไม่ให้เอามา แต่ขอเบิกทรัพย์ใหม่ไงทรัพย์ใหม่ก็คือโชคที่จะให้เราไง แต่ถ้าเขามีสัจจะเขาก็ให้เรา มันจะถูกของปู่ก็ไม่เป็นไร จะถูกของย่าที่จองจำก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เรานักเล่น
กุมารน้องเพชร กุมารน้องเพชรท่านผู้ชม กุมารน้องเพชร
น้องเพชรให้ยายถูกเยอะๆหน่อยที่น้องเพชร
กุมารน้องเพชร
เพราะว่าไม่เอาจากปู่กับย่าก็ไปเอาที่อื่นอยู่ดี เพราะฉะนั้นซื้อมันเรียบเลย แต่ปู่บอกว่า90กับ3553อ่ะ
90กับ3553สาธุ
แต่ว่ามันตรงนี้น่ะหรือว่าเป็น3ตัวจะเป็นของย่านนท์ก็ไม่รู้ เราก็ได้ยินแต่เขาพูดบอก ช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วยแล้วเขาก็พูดบอกว่า ต้องจำเรา3590เขาพูดอย่างนี้53กับ90เขาพูดอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้มาแต่ปู่นะเขียนให้ตั้งแต่ ที่ขุนศรีมาลงน่ะ แล้วที่อุบลใช่ที่อุบลเขาก็ให้นี่ ที่อุบลน่ะวันที่17ที่ลงหน้าน่ะแต่ว่าไม่มีใครเห็น ปู่ให้นี่ แล้วปู่ดูดบุหรี่น่ะ ตัวนี้
แม่
ตัวนี้นะ แต่ว่า เราก็ไป ซื้อเอาเชื่อหนูนี่เพราะเราเป็นนักเล่นยังไงก็เล่น ยังไงก็เล่น
ยายจะถูกไหมเนี่ยน้องเพชร
ถูกสิ เราต้องถูกสิเพราะเขาสัญญาให้เรามาทำให้นั่นหน่อยเนาะ เขาให้เรามาทำให้เขาบอกว่าเขาจะสัญญาจะให้เรา เขาต้องให้เรา แล้วถ้าสมมติว่าเขามาบอกมาแฝงแม่หนูเนี่ย53กับ90เขาพูดขึ้นมาแบบนี้ ถ้าไม่ถูกก็ไม่ให้ขึ้นนะ ไม่ให้ จะให้ โอ้คอตายอยู่นี่เลยฟังไว้นะไม่ถูกนะ ต้องให้ถูกนะ ไม่ได้ขึ้นเลยนะพอเราเชิญขึ้นมาตรงนี้แล้วแต่เขายังไปไม่ได้เราต้องไปทำเลี้ยงเพลกับสังฆทาน เขา
ทรงเทวดาทำตอนไหนล่ะทำตอน
ทรงเทวดาแล้วแต่หนูยังไม่กลับอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
ถูกไม่ยังไม่กลับ
ท่านผู้ชมนะครับผม90
แป๊บนึงก่อนเพราะว่า
90 035ด้วยท่านผู้ชมเด้อแล้วก็89นะครับแล้วก็เพิ่นย้ำคักฝนตกท่านผู้ชมฝนตกนะครับผมดึกแล้วนะครับผมคืนนี้นะครับมาในงานบวงสรวงเพิ่นคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ คลิปนี้ก็จะลงให้ตอนเช้าวันที่นะครับผม 25 กุมภาพันธ์ 2568 ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ บรรยากาศนี่ครับผม บรรยากาศผู้คนก็ยังอยู่นะครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับผมเพิ่นก็ย้ำ 9 0 3 5 8 9นำเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ย่าไปบอกที่นู่นเขาก็ต้องพูดตัวเดิมนี่แหละเราก็ต้องรู้ เพราะว่าบ้านปวกน่ะมันเป็นเมือง
ไปแล้วเทวดาไปแล้ว
มันเป็นเมืองบ้านปวกน่ะ
น้องเพชรบ่ท่านไป
ถูกกันเป็นแถวเป็นเมืองมันต้องเอาพลังของบ้านปวก
เอาท่านผู้ชมให้โชคให้มานให้โชคดีให้ร่ำให้รวยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เสียสังยังแดงหิวเสียสังแล้วแดงหิว
นะครับ